สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ มาตามต่อกันนะครับ กับการ ส่องหาเลขเด็ดนะฮะ กับช่องส่องหวยที่ก็จะมีสูตรเด็ดๆมาให้ได้ดูได้ชมกันตลอดนะครับจนกว่าจะถึงวันหวยออกนะฮะสำหรับ วันนี้นะฮะก็จะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายช่วงโค้งสุดท้ายนี่ก็ ยังมีอีกหนึ่งชุดนะฮะสำหรับการคำนวณหาสูตรนี่นะฮะก็จะเป็นสูตรผสม สูตรตรงนะฮะเป็นสูตรงวดต่องวดนะฮะเป็นสูตรสองตัวล่างนะครับ ประเภทสองหางเองนะฮะ ก็เข้าเดินดีมา สามสี่งวด งวดนี้ก็ เอาไปลุ้นกันดูนะฮะตัวเลขนี้ก็ไปชนกันหลายสูตรเหมือนกันนะฮะสูตรนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปตามดูกันครับที่ห้องคำนวณกันเลยนะครับ มาดูต่อนะครับกับการคำนวณนะครับเป็น ชุดล่างนะฮะ ชุดล่างสองหางครับ สูตร เรียกว่าสูตรต่องวดนะฮะ คือ งวดต่องวดนะฮะมาดูข้อมูลสูตรนะครับ ข้อมูล สูตรครับ ก็ยังถือว่าเป็นต้นฉบับอีกชุดหนึ่งนะฮะ ว่าชุดของช่องส่องหวยนี้ทุกชุด จะมีการคำนวณมา แบบงวดต่อ งวด ต่องวดกันเลยนะฮะก็คือคำนวณเสร็จแล้วก็เอามาให้ได้ชมกันเลยนะฮะ ข้อมูลหลักสิบครับก็ถือว่าเป็นต้นฉบับทุกชุดนะฮะคิดมาใหม่ทั้งหมดนะ สิบล่างครับ ข้อมูลหลักสิบนี่ก็คือสิบล่าง นะ บวกกับหน่วย ล่าง นะ สิบล่างหน่วยล่างนะครับ แล้วก็ไปบวกกับหลัก หน่วย ของเลขสามตัวหน้า ครั้งที่สองนะฮะหลักสิบนี้ ได้ตัวเดียวฮะ ข้อมูล หลักหน่วยครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ข้อมูลหลักหน่วยนะฮะ ข้อมูลหลักหน่วยนี้จะใช้เลข หลักร้อย อันนี้บวกกันง่ายๆนะฮะ หลักร้อยแล้วก็บวกด้วย หลักหน่วย สามตัวหน้า ครั้งที่ สองนะฮะแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่ หนึ่งฮะ ข้อมูลมีเท่านี้แหละครับ สูตรแบบทำง่ายๆเลยนะฮะ ใครอยากจะไปลองทำดูก็ลอง จับสูตรนี้ไป ทำดูได้เลยนะครับ ถ้าหวยเข้านี่ก็จัดการเลยฮะไม่ต้องรอจากช่องส่องหวยก็ได้นะฮะ มาดูกันนะครับว่าการคำนวณ แต่ก่อนที่จะคำนวณนะครับเราก็ต้องไป เอาเอาข้อมูลที่จะเอามาคำนวณก่อนนะครับเริ่มตั้งแต่งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเลยนะฮะ หนึ่งเดือน สิบครับ เลขที่ออกครับแปด เจ็ด หก เก้าเจ็ดแปดครับสองตัวท้ายนะครับสองตัวล่างเนี่ยนะอยู่ที่เจ็ดเจ็ดครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง แปดสี่สามฮะ ครั้งที่สองก็ ห้าสามสองครับ มาต่อกันที่ อ่ารู้สึกจะยังแล้วนะฮะ เอาละ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบครับ สิบหกเดือนสิบนะฮะ เลขที่ออก ข้อมูลของสิบหกเดือนสิบ ศูนย์ ห้าเก้า หกเก้าหกนะ สองตัวก็อยู่ที่ หกหนึ่งนะฮะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งฮะเก้าห้าห้านะฮะ ครั้งที่สองก็คือ ห้าสามแล้วก็หนึ่งนะฮะ ต่อกับงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะ หนึ่งเดือนสิบเอ็ด เลขที่ออกสามสี่ห้า แปดเก้าแปด สองตัวอยู่ที่แปดเจ็ดนะสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็ สี่สี่เก้านะครั้งที่สองก็คือ สาม สองแปดนะ มาต่อกับงวดที่สิบหก เดือนสิบเอ็ด งวดที่แล้วเนี่ยฮะ สี่ ห้าแปด หนึ่งสี่ห้า แล้วก็สองตัวอยู่ที่สามเจ็ดนะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหกศูนย์สองครับครั้งที่สองก็คือ สอง สี่ สองนะ ได้ตัวเลขครบแล้วแล้วก็จะมาเริ่มคำนวณหากันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลกันก่อนนะฮะมี ข้อมูลหลักสิบครับเดี๋ยวไปดูกันที่หลักสิบกันเลยนะฮะ หาหลักสิบก่อนในข้อมูลหลักสิบ บอกว่าสิบล่างนะฮะ บวกกับหน่วยล่างแล้วก็หน่วยหน้าครั้งที่สองนะครับก็คือสิบล่างครับ หน่วยล่างครับ แล้วก็ หน่วยหน้าครั้งที่สอง เสร็จแล้วก็คำนวณกันเลยครับคำนวณเสร็จแล้วก็วางที่หลักสิบกันเลยนะฮะ ชุดนี้นะครับก็คือเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ครับสิบสี่บวกกับสองได้สิบหกวางที่หกเลยครับมันจะเป็นหกตัวเดียวเนี่ยหาหาหลักสิบนี่นะฮะเราไปเทียบดูนะครับเลขหลักตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้นะฮะงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบฮะ มันจะออกหกหนึ่งครับเข้าที่หลักสิบที่หกนะฮะ เดี๋ยวมาดูงวดต่อไปเลยครับ หลักสิบล่างหน่วยล่างแล้วก็หน่วยสับตัวหน้าครั้งที่สองนะครับ บวกเสร็จแล้วเราก็จะไปวางที่หลักสิบกันเลยนะครับ หกบวกกับหนึ่งได้เจ็ดครับเจ็ดบวกกับหนึ่งได้แปดครับวางที่แปดเลยครับตัวเดียวครับแล้วก็ไปเช็คดูผลนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดฮะเลขท้ายสองตัวมันออกแปดเจ็ดฮะก็คือหลักสิบอยู่ที่แปดครับเข้านะฮะ สองครับแล้วก็ไปต่อกันเลยนะครับงวดประจำวันที่ สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะครับจากสูตรหนึ่งเดือนสิบเอ็ดก็คือหลักสิบล่างหน่วยล่างแล้วก็หน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปวางกันที่หลักสิบกันเลยนะครับ หลักสิบนะฮะ ก็จะเป็นแปดบวกกับเจ็ดได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกกับแปดได้สิบ สามครับวางที่สามนะครับแล้วก็ไปตรวจสอบดูนะครับสำหรับสามตัวนี้นะฮะ เลขงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะครับเลขที่ออกก็คือสามเจ็ดครับเข้าที่หลัก สิบนะฮะก็คือสามนะฮะ แล้วก็หางวดต่อไปนะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบสองครับจากสูตรนี้นะครับก็คือ หลักสิบหลักหน่วยนะฮะหน่วยล่างนะฮะแล้วก็หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่ สองครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปวางที่หลักสิบกันเลยนะครับ สาม บวกเจ็ดได้ศูนย์ครับ ศูนย์บวกสอง ได้สองครับหลักสิบของงวดประจำวันที่หนึ่งเดือน สิบสองครับ สองตัวล่างนะฮะ เป็นหลักสิบก็คือสองครับตัวนี้นะฮะ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองครับ เลขที่หาได้ก็คือสองนะฮะ เดี๋ยวไปดูต่อครับหาหลักสิบเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะมาหาดูกันที่หลักหน่วยกันเลยนะครับ นะฮะดูข้อมูลหลักหน่วยครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับก็ไม่ได้เยอะนะฮะแค่สองสามงวดนะฮะ สามงวดกำลังดีนะฮะไปดูต่องวดที่สี่เลยว่าจะเข้าหรือไม่เข้าเนี่ยนะฮะมาดูครับข้อมูลหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี่ก็จะใช้ หลักร้อยนะฮะหลักร้อยบนนี่นะฮะบวกกับหน่วยหน้าครั้งที่สองแล้วก็บวกครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยครับ ตัวนี้ฮะ หลักร้อยนะแล้วก็บวกกับเลขหลักหน่วย สามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง มันก็เท่านี้นะครับแล้วก็เราก็จะมา บวกกันเลยครับบวกเสร็จแล้วก็วางที่หลักหน่วยนะฮะ เก้าบวกกับสองได้สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดวางที่หนึ่งนะครับหนึ่งแล้วก็ ข้อมูลยังบอกว่าบวกเลขคงที่หนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นหนึ่งกับสองครับชุดนี้นะฮะบวกต่ออีกหนึ่งแต้มนะฮะ เป็นหนึ่งกับสองนะครับแล้วเราก็จับคู่กันเลยนะครับเพื่อหาได้เสร็จแล้วนี่นะฮะ จับคู่ชุดนี้มันก็จะเป็น สองหางด้วยกันนะครับเป็นหกหนึ่งครับ และก็หกสองครับ แล้วเราก็จะไป ตรวจสอบผล การออกรางวัลงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบนะครับ เลขที่ออกนะครับศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หก และก็หกหนึ่งนะครับอยู่ที่ตัวนี้นะครับหกหนึ่งครับ คือสูตรนี้ เราหาตรงๆมันก็จะเข้าตรงๆเลยนะฮะ ก็ งวดที่หนึ่งผ่านไปครับมาดูงวดต่อไปเลยนะครับงวดที่สองเลยนะฮะ จากสูตรนะครับก็คือหลักร้อยบวกกับหลักสิบ หลักหน่วยนะหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับหลักร้อยครับ บวกกับหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกง่ายๆเลยนะครับสูตรนี้นะครับ คิดง่ายๆครับ บวกเสร็จวางที่หลักหน่วยครับ หกบวกกับหนึ่งได้เจ็ดครับเจ็ดก็วางที่เจ็ดเลยครับแล้วก็บวกต่ออีกหนึ่งแต้มนะฮะตามสูตรครับ ก็จะเป็นแปดครับได้เจ็ดกับแปดครับชุดนี้ครับ แล้วเราหาเสร็จแล้ว แล้วก็จับคู่กันเลยครับชุดนี้ครับ สำหรับการจับคู่ชุดนี้ มันก็จะเป็นแปดเจ็ดครับ แล้วก็แปดแปดครับ ได้สองหางนี่นะฮะ สองเม็ด ลองไปดูผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะฮะงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะครับเลขที่ออกก็คือ สาม สี่ ห้า แปด เก้า แปด สองตัวอยู่ที่แปดเจ็ดครับมันอยู่ที่แปดเจ็ดครับชุดนี้ครับ ล่างนี่เขาตรงๆนะเราหาเลขล่างกันอยู่นะครับ ได้สองงวดแล้วนะครับตรงๆเลยนะฮะมาดูงวดต่อไปนะครับจะมาตัวไหนครับ ตามสูตรนี้เลยนะครับนะฮะ สูตรก็คือหลักร้อย หลักร้อยบนนี่นะฮะ บวกกับหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่ สองครับสองตัวนี้เองฮะสองหลักนี่บวกกันฮะ สูตรนี้ทำง่ายๆเลยนะแล้วก็จะไปวางที่หลักหน่วยเลยนะครับ ก็จะเป็นแปด บวกกับแปดได้สิบหก วางที่หกนะฮะ แล้วก็บวกต่ออีกหนึ่งแต้มนะตามสูตรครับเป็นเจ็ดครับเป็นหกกับเจ็ดนะครับชุดนี้ครับ แล้วเสร็จแล้วเราจับคู่กันเลยครับ ชุดนี้จับคู่มันก็จะได้สองหางอย่างเคยนะฮะก็คือสามหกครับ ชุดที่สองก็คือสามเจ็ดฮะ ไปดู ข้อมูลนะครับผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะฮะ รางวัลที่หนึ่งครับสี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้าสองตัวอยู่ที่สามเจ็ดอยู่ที่ตัวนี้ครับสามเจ็ดครับ ล่างครับ เห็นไหมฮะมันก็จะถูกตรงๆนี่นะฮะมาดูงวดต่อไปครับจะเข้าตรงๆอย่างนี้ไหมและก็หรือว่าจะมาไหม ไปพิสูจน์กันดูครับ สำหรับสูตรนี้นะครับหลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองครับเสร็จแล้วเราก็จะไป วางที่หลักหน่วยเลยนะครับ หนึ่ง บวกกับสอง ได้สามครับ วางที่สามนะครับแล้วก็ต่อไปอีกหนึ่งแต้มนะฮะ เป็นเลขคงที่ด้วยหนึ่งนะบวกด้วยหนึ่งก็เป็นสี่นะครับ ได้สามกับสี่ครับหลักหน่วยนะครับเสร็จแล้วเราจับคู่ชุดนี้เลยครับ ตัวเลข สูตรตัวนี้ ทำเสร็จออกมาแล้ว ดูแล้วก็น่าลุ้นเลยนะฮะ สองสามครับ แล้วก็สองสี่ครับ สองตัวเองฮะ สองหางสองเม็ดเองนะฮะ ชอบไหมฮะ ถ้าชอบลุยเลยครับ แต่บอกได้เลยว่าชุดนี้เนี่ยมันจะไปชนกับหลายสูตรมากเลยนะฮะ ก็เดี๋ยววิดีโอหน้านะฮะชุดนี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะวิดีโอหน้านี้สรุปสรุปนี่จะจัดทั้งหมดเลยนะฮะที่ช่องส่องหวยคำนวณมาเนี่ยนะฮะก็จะมาเทียบดูว่ามันชนกี่สูตรกันนะฮะ มาดูกันนะครับว่าชุดนี้ที่หาได้ก็คือสอง สามใช่ไหมฮะแล้วก็สอง สี่ครับสอง ประตูนี่นะฮะ จะมาชุดไหนครับ ชุดนี้งวดประจำวันที่หนึ่ง ธันวานะฮะ ช่องสองไว้ครับ นะฮะ จัดไปตามนี้เลยครับ ชอบหรือไม่ชอบครับ ชอบก็ลองเอาไปพิจารณานะครับถ้าไม่ชอบก็ลอง เอาไป เทียบกับข้อมูลอื่นดูนะฮะเนี่ยดูไว้เป็นแค่แนวทางเลยนะฮะสำหรับการทำคำนวณสูตรนี้นะฮะ ช่องส่องหวยนี่ก็จะจัดหามาให้ สูตรที่หลากหลายกันนะฮะ ดูว่าสูตรไหนมันจะแม่นจะ เข้านะฮะ หรือถ้าแม่นก็ จัดสูตรตามต่อไปได้เลยนะฮะ เป็นสูตรทางเลือกกันนะฮะ จัดมาให้เพื่อ ได้เลือกได้ดูกันนี่นะฮะ ดูว่าชุดไหน ที่ชอบเลือกเอาเลยนะครับตัวเลขนะฮะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับนะนะ เป็นแค่แนวทางนะครับในการคำนวณนะฮะในการที่จะไปเลือก ดูเลือกใช้กันนี่นะฮะก็ต้องพิจารณาดีๆนะครับก่อนนำไปใช้นะฮะ เพราะสูตรมันก็คือสูตรนะครับก็มีเส้นทางของ ตัวเลขทุกชุดนั่นแหละฮะ แต่ละชุดนี่ก็ เข้าไปตลอดหลายๆงวดทั้งนั้นเลยนะฮะ ดูว่าจะมาตัวไหนนะฮะหลายสูตรมากนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับและก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเตือนให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะ สำหรับวันนี้โชคดีรวยรวยเฮงๆกันทุกท่านนะครับ อย่าลืมติดตามชมวิดีโอหน้านะฮะวิดีโอหน้านี่ก็สรุปส่งท้ายนะฮะ จะมีเม็ดเดียวเลยเนี่ยหางเดียวให้ดู ไปดูกันครับว่าเป็นเลขอะไรตัวไหน อย่าลืมดูกันนะครับสำหรับวันนี้ โชคดีครับพบกันวิดีโอหน้า บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ